ใส่เกียร์หมาแล้วอื้อหือล่าไม่ถอยจริงครับผมแล้วชิงเดี๋ยวเพื่อนโอ้ฮีเดเอากระโดดพลาดแล้วครับผม เฮ้ยเห็นเราไม่ตีป้อมหน่อยชักจะเหิมเกิมมานี่มามาอยู่ใกล้ๆไงมาอยู่ใกล้ๆมา สำหรับคอนเทนต์คิวจนคอนของเราตอนนี้ครับผมซัดอยู่หน้าบ่ออีกแล้วครับผม เอาเลยครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอเล็กซ์ครับผมรับหน้าที่บรรยายกับคุณผู้ชมฮะ กับเกม Hero of New World คุณต้นวันนี้นะครับคุณชาคิดเล่นเป็นฮีโร่อะไรฮะ
ทาโร่ครับผม
เกลียดเสียงใช่ปะ
เออ
ตกลงว่ามันอ่านว่าทาโร่หรือทาลอตครับผม
อ่าอ่านว่าทาโร่ครับผมมันเป็นไพ่ทาโร่นะฮะ
มัน งั้นคุณจะอ่านว่าทาลอตมึงมีปัญหาเลยหรือเปล่าครับผม
โอ้อันนี้ก็แล้วแต่คุณชาคริตเลย
ลอกลอกลอกมันอ่านว่าทาโร่หรือทาลอตก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเรียกแล้วกันเอาเป็นว่าผมจะเรียกว่าทาโร่แล้วกันนะครับผมเพราะว่า เพราะผมถนัดเรียกทาโร่อะ เอาเป็นว่าผมจะเรียกตามที่ผมถนัด
เออใครจะมีปัญหาอะไรอ่ะจะถนัดอ่ะฮะ
เออทำไมเออทำไมอะครับ
เออ
ลอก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 ไอชิบหาย
จะตีกับคุณผู้ชมแล้วชิบหาย
เออนักเลงเหลือเกินตอนแรกไม่มีอะไรหรอก มันมีตรงมึงเนี่ยไอชิบหาย เสี้ยมกูจริงๆเลย วันนี้นะครับผมก็อยู่กับผมนะฮะ กับฮีโร่ ที่คิดว่าสามารถคิวจนคอนได้คุณผู้ชมเพราะ อี พี นี้นะครับผมเราจะมาคิวอีกทีนึงจนกดคอนไปเองนะครับพ่อมโหดจังวะ เออลุยลุมวางถังด้วยวางถังด้วย แม่ซึ่งคอนเทนต์คิวจนคอนของเรานะครับผมเราจะทำการ คิวอีกทีนึงให้คอนไปเองโดยที่เราจะไม่แตะต้องป้อมนะครับผมเราจะไม่กล้าแตะต้องป้อมเลย คือถ้าดูฮีโร่นะคุณผู้ชมทีมเราถือว่าผมว่าโคตรโหดผมให้เต็มสิบเลยเต็มสิบให้สิบเอ็ดเลยจริง Shadow Blade และ Swift Blade เอ้ยและ Visley ครับผมสองคนนี้คือเขาเรียกว่าเป็น ตัว key man สำคัญนะผมเพราะว่า เขาสามารถทำอะไรได้หลายหลายหลายอย่างนะผมเอาวางถังอะไรเพื่อนอะไรเลยเพื่อนเอาไปจะตายแล้วเพื่อนเอาใบยามุเอาใบจะปะตะเฮ้ยเรียบร้อย อ้าวตายแบบไม่ทันรู้ตัวนะวูบไปเองครับผมอ่ะต่อนะครับผม Shadow Blade และ Swift เอ้ยและ Visley นะครับผมสองตัว key man สำคัญนะ แล้วก็ยังมีทางด้านของ Blitz นะครับผมที่อาจจะบทบาท กับ Gemini อาจจะดูแบบว่าต้องต้องอยู่ที่ step จริงๆอ่ะ เพราะเกมนี้นะครับผมเขาเกิดมาเพื่อให้ Shadow Blade กับ Sotis เอ้ยขออภัยกับทาโร่แล้วก็วิสเล เขาเรียกว่า ทำงานประสานการร่วมกันนะครับผม อะไรของกูเนี่ยพูดอะไรวะ คือสามตัวนี้มันจะโหดไงเพราะว่า Shadow Blade เองมันจะเขาเรียกว่าถึกมากครับผมแล้วก็มีวิสเลที่สามารถ
ใช่ใช่ใช่
stun แล้วก็เป็นตัวเดินเกมได้นะครับผมรวมถึงเราเนี่ยก็เป็นแนวหลัง carry นะครับผม ย้ายอ่ะให้ขวดเอาเปล่า แน่
ให้เขากดดีกว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไรแต่ว่า เอาเอาเอา
อ่ะ
งง
อ่ะทะเลาะทะเลาะกับขวดตัวเอง
โอเค เอาเขาเขาหนีเอา
ขวดกู
<laughs> โอ้โชคดีครับกูตกใจเลย ชิบหาย
อืม โอเคเอาเป็นว่าทีมอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็มีตัว stun ค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นกราเซียสเองกับเบเฮมอสนะครับผมนี่ครับกระโดดใส่แล้วผมแล้วเราขึงเนี่ยขึงแล้วดึงขนเนี่ยลูดลูดดิครับผมเป็นเดอะหมาคิวไปนะผมจิมินายนะ อ่ะ อีกทีมนึงก็ถามว่าโหดไหมผมว่าก็ใช้ได้นะแต่ว่าอาจจะถ้าเทียบกับทีมเราก็อาจจะไม่เท่านะคือเขามี hard carry นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Predator เอยหรือว่าเป็น Corrupted นะครับผม คือ Corrupted เนี่ยมันโหดตรงที่ว่าเขาสามารถดูด damage ของตัวเราหรือว่าใครก็ตามที่เขาเลือกนะครับผม damage คนคนนั้นจะหายไปนะครับแล้วก็มาเพิ่มให้กับเขาเองนะฮะ แล้วก็กราเซียสอาจจะเป็นจังหวะอออะไรแบบนี้นะรวมถึงจับแบบนี้ฮะ นี่ครับเอา skill กดดันนะผมช็อตนี้ แล้วก็อืมหมดแล้วฮะเบเฮมอสอาจจะเป็นจังหวะออนิดนึง คือเบเฮมอสกับทางด้านของด็อกเตอร์เขา combo กันดีมากคุณผู้ชมคือเบเฮมอสสามารถกันได้เนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำให้ด็อกเตอร์ไม่เกิดได้นี่ก็จบนะครับผม ช็อตนี้วางหนึ่งทีแล้ว skill หนึ่ง stun ไปผมก็เก็บไปได้โดยทางด้านของวิสเลฮะ เอาเด้เรานี่เริ่มปั่นป่วนแล้วอะเริ่มปั่นป่วนทุกสถาบันนะแล้วเพื่อนไปคิวกันต่อหรือเปล่านะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สกอร์เริ่มมาแล้วครับผมตอนนี้นะฮะจัดกันไปเจ็ดต่อสามนะครับผม ก็สกอร์อยู่ที่เราสองตัวนะก็ถือว่าค่อยๆเริ่มเกมได้อย่างสวยงามนะเพราะอีกทีนึงก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นขนาดไหนนะ คือไม่ใช่ดิมันจะโหดขนาดไหนนะ แม่ เดี๋ยวเรามาลงลึกเรื่องของ skill กันหน่อยดีกว่าเผื่อใครที่อยากจะนำตัวนี้ไปเล่นนะครับผมหรือว่าอยากจะมีประสบการณ์การเล่นแล้วแบบคลิกแบบสนั่นหวั่นไหวที่เดียวตายอะไรเงี้ยตัวนี้นะครับผมตอบโจทย์จัดๆ
ได้เลยฮะ
เอากาเซียสแข็งแล้วผมแช่แข็งแช่แข็งช็อตนี้ผมแล้วเบเฮมอสมาเดินมาแล้วกูไปแล้วครับผมช็อตนี้กลับแล้วเพื่อนเออเลยผมชิงหน่อยชิงหน่อยเพื่อนขอชิงหน่อยสักหนึ่งทีสักหนึ่งดอกแล้ว critical ไปช็อตนี้แล้วจูครับผมแล้วตบไปหนึ่งทีเอาเด้มาเด้สวยครับผมกลับบ้านไหมเพื่อนกลับบ้าน อ่า
โอ้โหเมื่อกี้คือเยอะมากอะลงที่เราหมดเลยนะเว้ย
อ๋อด้านล่างนี่เป็นยังไงเนี่ยกูกลับบ้านตั้งแป๊บเดียวแป๊บเดียวพีเดเตอร์กับชาโดว์เบดผมใส่กันใส่หนักใส่หนักมานี่มาขอสักหน่อยสักสนั่นดิสักสนั่นดิโอ้โหมันเดินสู้อ่ะผมมันดูมีกาเซียสไงไอเด็กมันมีกาเซียสแล้วฟิสเลมา stun กาเซียสให้ผมช็อตนี้ครับทำได้ทำดีมานี่มาเพื่อหนีครับผมแล้วหันกลับไปวูบเดหันกลับไปวูบเลยเด เอาเด้ถือว่าสวยงามครับผมช็อตนี้ แหมวิสเลเยอร์ตัดสินใจ stun ได้เขาเรียกว่าถูกคนนะถ้า stun เออพีเดนะครับผมอาจจะไม่ ไม่ได้นะอาจจะตายเองนะผม
อืมเขากดตัวแข็งอยู่
เออว่ะ เออว่ะงั้นงั้นก็เลือกไม่ยากเลย
อ่ะ เออไม่มีตัวเลือกแล้ว
เอาเป็นว่าดูเรื่องของ skill กันดีกว่าป่ะ
โอเคสำหรับ skill หนึ่งนะฮะเป็น skill คือต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันปรับมาเป็นแบบใหม่ให้เป็นแบบเก่าเนาะก็หลายๆคนน่าจะชอบกันนะสำหรับ skill หนึ่งมันจะเป็นเหมือนเดิมนะเป็นชิ่งแต่ว่ามันดีตรงที่มันมี slow ด้วยเว้ยสังเกตนะแต่ว่าเขาไม่ได้มีบอกนะใน skill อ่ะจะบอกแค่ว่าเด้งแปดครั้งทำ damage สองเท่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่ามันมี slow แถมมาด้วยซึ่งดีมากฮะสามารถใช้ไปเลยฮะถ้ามันอยู่ตัวเดียวเราไม่จำเป็นต้องชิ่งก็ได้นะกดไปตัวเดียวเราก็ไว้ฆ่าได้เนาะส่วน skill สองเป็น skill ล็อกเป้านะฮะอันนี้มันจะเวลากดใช้ใส่ศัตรูอะถ้าเราตี creep หรือตีป้อมมันจะชิ่งไปหาเป้าหมายนะฮะซึ่งมันบวกกับ ulti แล้วด้วยนะเป็นตีติด cri คือถ้าเราตีไปแล้ว cri ก็โดนด้วยนะฮะส่วน skill สามครับผมเป็น skill ที่ขึงนะศัตรูสองตัวนะผมถ้าสมมุติว่าศัตรูยืนอยู่ใกล้แม่มดอย่างนี้ใช่ไหมเรากดใส่แม่มดเขาก็จะดึงรวบศัตรูฮะกับแม่มดตัวนี้นะซึ่งถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งตายจะถูกรวบมา stun นะครับผมแล้วก็ ulti ฮะเป็น skill ติดตัวมันจะเป็นการตีติด critical นะฮะโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ cri สามจุดห้า เท่านะครับผม
อืมคือต้องบอกก่อนนะถ้า skill สองไอ้ skill สามนะถ้ามันห่างจากระยะกันก็จะติด stun เช่นเดียวกันนะ
อ่าใช่ถูกต้องอันนี้คืออธิบายไว้เผื่อว่าผู้เล่นที่ห่างหายไปนานแล้วกลับมาเล่นใหม่ไม่รู้ว่าปรับกลับมาแบบเดิม
อ่าโอเคป่ะเรามาดูการคิวจนคอนของเรากันดีกว่าผมตอนนี้เริ่มจะรู้สึกว่าถึงแม้ว่าสกอร์จะสวยงามนะครับผมทีมเราเนี่ยหกต่อสิบสามเอออยู่ที่เราแล้วประมาณสี่ตัวอ่ะแต่ก็มันไม่ได้การันตีว่าเราจะสามารถชนะได้เพราะว่าถ้า late มาจริงๆนะ Predator Corrupted แล้วก็เออเออด็อกเตอร์
ตัวตัดเยอะนะเบเฮมอสกาเซียนนี่สำคัญอยู่นะเขามีคาถาฟ้านี่กาเซียนนี่ตัวดีเลยคือเวลาถ้าโดน ulti เราจะแข่งกันทั้งทีมไง
อืม เอาเป็นว่านั่นแหละครับผมแล้วเขามา gank เราแล้วฮะแต่ว่าคือถ้าเราแบบยื้อจริงๆอ่ะเพราะว่าเกมนี้มันต้องยื้อไงคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่สามารถตีป้อมได้นะถึงแม้ว่าเพื่อนเราจะตีได้ก็เถอะแต่ว่าเพื่อนเราก็ไม่รู้ว่าจะตีหรือไม่ตีฮะคือเพื่อนเราเองก็ยังไม่รู้เลยครับผมว่าจะไหวไม่ไหวนะโอ้โหแล้วเพื่อนไปเจอผมวิสเลเยอร์ stun ช็อตนี้ผมเบรกไว้หนึ่งทีกราเซียสแข็งไว้ฮะแล้วด็อกเตอร์มาด้านหลังครับผมด็อกเตอร์ด้านหลังยังไงโอ้โหเยอะจัดจัดเอาด็อกเตอร์ตัวปลอมหน่อยตัวจริงอยู่นี่นี่ครับผมแล้วสนั่นไปเลยสองตัวแล้วเบเฮมอสมาทุบครับผมช็อตนี้แล้วเพื่อนละลายไปไหนเพื่อนอือหือเอาเด้ช็อตนี้ได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์รีพอร์เซอร์
ตัวปลอมตัวปลอมมันเพิ่งตายมันเพิ่งตาย
เอา เออว่ะกูเป็นอะไรกับด็อกเตอร์วะเนี่ย
เออเมื่อกี้กูเพิ่งฆ่ามันไปไง
แม่งเอ้ย เออแม่นี่ครับมาได้ป้อมนะฮะนี่คือเราต้องการที่จะมาคิวจนคอนนะคุณผู้ชมแต่เราไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้คิวนะได้คิวนะแต่ว่าคือป้อมเราต้องแตกขนาดนี้เลยเหรอ
เออไล่ทีมป้อมไม่แตกสักป้อมเลยนะซึ่งทีมเราก็ไม่ไม่มีใครดันนะเลือดเต็มหลอดเลยดูดิ
เออ ใช่แบบ ยังสดยังเซียนอยู่เลยยังแบบเขาเรียกว่ายังยังยังสดยังซิงอยู่นะตอนนี้ นี่ไง wind walk ครับผมเราได้ wind walk นะทีนี้อาจจะเล่นง่ายขึ้นนะครับผมการเดินเกมต่างๆนานาของทีมเราครับผม ชวบเอาเด้นี่ครับผมเรา stun ลูกโอ้โห รู้ทันเนี่ยเยอะว่ะ stun สวิสเลสวยว่ะช็อตนี้โอ้โหยังกับอีสปอร์ตยังไงเป็นไงล่ะสุดจัดครับผมพีเดมาโอ้โหตายก็ได้ที่ผายโอ้โหแล้วมันมาใส่กันสุดครับผมช็อตนี้ยังไงครับพีเดบอกว่ากูขอบินหน่อยได้ไหมแหมแล้วพีเดก็กลับครับผม เฮ้ยเห็นเราไม่ตีป้อมหน่อยชักจะเหิมเกิมมานี่มามาอยู่ใกล้ๆไงมาอยู่ใกล้ๆมามาอยู่ใกล้ๆมา มานาบหน่อยมานาบหน่อยแม่ถนัดเลยครับผม นับนาบเนี่ยพอต้นไปบ่อยนะครับผมอาบอบแล้วก็นาบนะครับผม
เอ้ยนวดนวดเอ้ยไปนวดอย่างเดียวหมายถึงไปนวดอย่างเดียวไม่มีอาบ
ไม่นวดอะ ไม่นวดละมึงไปนวดหรือไปนาบ ต้องนาบแล้วช็อตนี้
ไปนวด นวดแผนโบราณ
<laughs> แสดงว่ามึงยอมรับนะว่ามึงไปทุกคนฮะ
ไปนวดไง
อ้าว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 
ไปนวดไงนวดกับ
อ้าวอ้าว
นวดเพื่อสุขภาพนะใคร
อ้าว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  ไม่น่าใช่เรื่องนี่ครับผมช็อตนี้ผมวิสเลไงแล้วหมามานี่ครับผมเอาดิยังกะจังหวะได้สวยครับผมถึงแม้ว่าจะมีการ เขาเรียกว่าทำจังหวะกันหลายจังหวะนะฮะ มาแล้วชังเกิลเฮดต้องมานะครับผมชิ้นสำคัญนะ อือหือ ชาโดเบตบอกว่ากูก็ถึกอยู่ใช้ได้ครับผมช็อตนี้ครับผมโดนแล้วแล้วหมากระโดดใส่ครับผมโอ้โหลดไปครึ่งหลอดฮะ เราจะยังไงกับชีวิตดีวะเนี่ย เอาเด้หมาเก็บไปอีกหนึ่งครับผมแล้วกาเซียสล็อกไปหนึ่งทีแล้วพีเคหลบไปฮะ เฮ้ยพีเดยังไงล่ะเพื่อนโอ้โห แม่เขาก็ไม่เอาเราก็กลัวครับผมแล้วโดนแล้วครับผมพีเดน่าจะโดนแล้วฮะ โดนบุกป่าฝ่าดงครับผมช็อตนี้ เฮ้ยอยู่ไหนวะหายพีเดหายว่ะคุณผู้ชม มันหายสับสูญไปฮะ โอเคเราฟาร์มขโมย creep ไปก่อนแล้วกันฮะถ้างั้น ไม่รู้จะทำอะไรครับผมตอนนี้อีกทีมนึงก็ถามว่าเดินเกมได้ไหมไม่ได้นะคุณผู้ชมผมว่านะเออต้องรอเบเฮมอสมี Portal Key นะฮะ เพราะถ้ามี Portal Key
คือตอนนี้กาเซียได้แล้วเว้ยแต่ว่า ดีแล้วที่เบเฮมอสไม่ได้เพราะเราจะได้เดินเกมได้ง่ายขึ้นนะ
ใช่ถ้าเบเฮมอสได้แล้วมันจะกลายเป็นว่าด็อกเตอร์ที่สามารถพุ่งได้จากระยะไกลก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ตอนนี้ก็หนักๆทั้งทั้งทีมครับผมอีกทีมนึงโดนกันไปแบบหนักหน่วงครับผม โอ้โห นี่ไงชิงเดี๋ยวเพื่อนชิงเดี๋ยวเพื่อนเรียบร้อยครับผมวิสเลคิวไปแต่ไม่เป็นไรผมช็อตนี้แล้วโดนทุบหนึ่งทีแล้วบึ้มครับผมแล้วกูว้าไปแล้วเพื่อนลาก่อนฮี่เอาโดนแข็งชิบหายแล้วครับผมโอ้ฮือฮือฮือโอ้เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกโอ้โห มันจะสตันนะระวัง หมาเอาอ่ะหมาเอาเรื่องว่ะช็อตนี้หมาแม่ง critical เลยว่ะช็อตนี้ยังไงครับผมแล้วกระโดดใส่อีกหนึ่งทีเป่าปัดเป่าเรียบร้อยครับผม ในส่วนของจังหวะนี้ครับผมแล้วดูเหมือนว่าทีมเราต้องการจะจะไม่ได้ต้องการเด็กกูเนี่ยแหละจะเพียงพล้ำแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ว่าหมาช็อตนี้ครับผมใช้ได้ใช้ได้จะจัดโอ้โหหมาก็ละลายไปเหมือนกันนะเราจะตีสู้พีเดเอาเดมาเดก็มาเดครับผมยืนใส่เลยฮะยืนแลกเฟรมบอสบอกว่ากูก็ต้องไปแล้วล่ะกูต้องไปก่อนละไม่รอแล้วครับผมโอ้ถ้าจะเถื่อนขนาดนี้นะฮะ มาว่ะแล้วได้เป็นทางด้านของดูด ดูดเลือดอันเล็กๆนะ อันแบบกระจิตนิดนิดนึงครับผมอือ อือฟาร์มไปก่อนตอนนี้ เอาห้องนะไหมหรือว่ายังไงดีตอนนี้
เออเดี๋ยวห้องเลยคือ มันมาเป็นคอนเทนต์ คิวจนคอนน่ะแล้วกูดันบ้านไม่ได้ไงมันก็ไม่มีอะไรทำก็ต้องเข้าป่าไปเออช่วงนี้ก็อาจจะเข้าป่าแล้วรอเขาเกิดแล้วก็ไปแก๊งอย่างนี้นะวนเวียนอยู่อย่างนี้ก่อนนะ
อ่า
ก็ไม่รู้เขาจะคอนตอนไหนนะ
โอ้โห
เขานัวกันอีกแล้ว
วิสเลกูโดนครับผมโดนจับฮะ เราวาร์ปมาแล้ว บิดบอกกูใส่แล้วนะเพื่อนบิดโอ้โหบิดบิดบอกบิดบิดหน้าตั้งแล้วผมใส่เกียร์หมาแล้วอื้อหือล่าไม่ถอยนี่ผมก็ชิงเดี๋ยวเพื่อนโอ้พีเดเอากระโดดพลาดแล้วครับผมคิดว่าอยู่ในระยะแล้วนี่อะไร พี เค เข้ามาทำไมเนี่ยเพื่อนไหนอาการเป็นยังไงไหนบอกดิไหนบอกหมอดิไหนบอกหมอดิไหนบอกหมอดิ เอาเด้ ได้มาแฮตทริกครับผมช็อตนี้ฮะ เออเดี๋ยวเราจะพ้นพ้นโทษนิรโทษภัยแล้วพ้น นิรโทษกรรมดิเออ เรากำลังจะนิรโทษกรรมตัวเองนะครับผมครบ ยี่สิบนาทีเราจะไปตีบ้านบ้างนะเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะนานเกินไปนะคุณผู้ชมถ้านานเกินไปเดี๋ยวไม่ใช่กลัวทีมเกิดนะกลัวคุณผู้ชมดูไม่ไหวนะ น้องงามของเรากางเกงเข้าวินมาเลยครับผมตัวนี้ แม่ เดี๋ยวเราจะ ไป เอาคองเขาไหม แบบนี้น่าสนใจไหม
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
สนใจไหมต้น ฮะ
อะไรนะ
สนใจไหมเอาคองทีมเขาขโมยเขา
สนใจว่า เอาของทีมเขาใช่ไหม
เออใช่เขาจะได้
โอ้ไม่ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วดูดูจากทรงกูตายแน่ๆเลย
ฮะเอา แม่งชาโดว์เบดแล้วนะชิบหาย
กูอาจจะเป็นอย่างเคสตัว
โอ้โหเคสตัวอย่างว่าสตาร์ทที่เคสผม แม่ นี่นี่เบฮมอสตอนนี้เบฮมอสได้โฟโต้คีย์แล้วครับผมก็อาจจะเริ่มเดินเกมได้ดีขึ้นนะฮะในลำดับถัดไป พี เค ชิ้นเดียว อืมมีผลขนาดไหน
อืมมีนะมีถ้าเขาได้เปิดเราเรากด Jungle Head ไม่ได้ไงแล้วเขาจะต่อ combo แบบตุ้มตุ้มตั้มใส่เรา
อืมแต่พี่
ยิ่งมี Corrupted ดูด damage ด้วยนะมันทะลุ Jungle Head อยู่แล้วเนาะ
อ่า ตอนนี้ก็รอ Shadow Blade เกิดเหรอ ไม่ไปไฟวะตอนเนี้ยหรือว่าทำอะไร
ตอนนี้ต้องรอ รอแก๊งเขาอ่ะถ้าจะถ้าจะเอาจริงๆอ่ะก็เราตีบ้านไม่ได้ก็ เราแก๊งเสร็จแล้วให้ทีมไปดันก็ได้ฮะ
เฮ้ย นิรโทษกรรมแล้วนี่ไงยี่สิบนาทีแล้วไปได้
นะ โอ้ยไปตีวะแป๊บนึง
เออนี่ไงสตันเล่นเหรอเพื่อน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 ฮะ แม่ ไปเดี๋ยวเราดันบ้านกันดีกว่าครับผมหลังจากที่เอ่อกระหายหิวกระหายมานานครับผม
มึงว่ากูไหวไหม
อะไรนะ
ตัวของทีมกูเองกูยังไม่ไหวเลยกูเอาไงดีวะ
นี่ไงเพื่อนมาแล้วนี่ไง
เออเออเออโอ้โหเพื่อนกูก็ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนต้องการ damage ช่วยๆกันตี เออ
ถ้าถ้าเขาเข้ามาบึ้มนี่เราตายนะ ไม่มีวอร์ดด้วย
เฮ้ยเขาไม่มี ulti โอ้ไม่มี ulti แต่ว่ามีคนอื่นนะผมช็อตนี้ครับผมละลายไปหนึ่งแล้วกูสับไปก่อนหนึ่งทีมานี่มาใกล้ๆนี่มาโอ้โหอาการเป็นยังไงเราอ๋อเจ้าโอ้โห
ไม่มีอ่ะ กูโดนแข็ง
หลังแตกครับผมพีเดบินใส่เพื่อนเราโอ้พีเดก็พีเดเดี๋ยวเพื่อนก็มาดิครับผมช็อตนี้อะไรเหรอครับพีเดก็พีเดเดี๋ยวเพื่อนอู้มันคอน stun มาคุณผู้ชมมันคอน stun มันดูดมันดูดโอ้โหมันดูดแล้วดัดนี่ไงเอาปะล่ะนี่ไงเอา
โอ้โหสตัน
โอ้โห
แต่ว่ามันมีคนแข็งเนี่ย
อือหือยังไงครับผมชาโดว์เบดบอกเดี๋ยวกูล้างแขนเองแล้วพีเดสับสองทีสามทีสู้ดิเพื่อนมาดิครับผมก็มาดิครับพีเดบอกว่าก็มาดิครับคอนสตันอเมริกานะผมอเมริกาบางนะเรียบร้อยครับผมเอื้อ แตกหมด จ้าเอ๋ทำอะไรกันน่ะจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อ้าวเพื่อนเราไปฆ่าทางด้านของเออเบเฮไปแล้วฮะแล้วโดนครับผมเรารอรอด้านหลังเลยเพราะมันจะเอาเรานี่ไงซัดนี่สัดไปดิจัดไปดิพีเดไปครับผมเอาดิครับผมแล้วกาเซตอาการเป็นยังไงล่ะครับผมทีเดียวพอผมกาเฟียสฮะไม่ต้องเยอะแยะมันมากมายครับผม ขโมยของนะฮะ ไปขึ้นบ้านกันดีกว่าเพื่อน
เดี๋ยวขอซื้อดัตก่อน คือคอร์รัปเต็ดเขามีวินวอล์กเว้ย อีกยี่สิบวิ เราอาจจะได้ Annihilation ก็ได้นะ ก็เผื่อดัตไว้ก่อนดีกว่า
อือหื อ เราส่งเพื่อนไปดักแล้วครับผมตอนนี้เราต้องขึ้นบ้านแล้วครับคุณผู้ชม
มาลอง test damage กันไหม ตอนนี้ขีดเท่าไหร่แล้ว
พันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งนะ
อ่า
คือตอนนี้ item เรามามาเป็นของกันซะส่วนใหญ่ แต่ก็ที่พันกว่านี่ก็ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะ
อืมดันไหมบาแลกเลยไหม
อย่างเป็น เลือดนิดเดียวเองพันห้าเองมั้ง
ขึ้นแหลกดีกว่าขึ้นแหลกดีกว่าป่ะ ตอนนี้เพื่อนแต่ละคนก็ถามว่า damage หนักไหมก็ใช้ได้ครับผมแต่ละคนเออหมาเองก็ kill ไปสิบนะครับผมชาโดว์เบดก็ห้าตัวหกตัวเอ้ยหกตัว แต่ละตัวก็ถือว่าใช้ได้ครับผม เอาดิหมาโชว์ศักยภาพผมช็อตนี้กระโดด โถมไปหนึ่งที และนี่คือโอ้โหพอเราออกจากจุดเกิดเหตุครับผมเขาเปิดแล้วฮะแล้วด็อกเตอร์เข้ามาดูดผมชาโดว์เบดน่าจะละลายแล้วช็อตนี้โอ้ไม่ละลายผมชาโดว์เบดโดดสู้ครับผมแล้วเราใส่เบมอสนี่ผมบึ้มคู่ไปช็อตนี้บึ้มสามยังไงหมดหมด
ไม่ได้
พีเดเตอร์อยู่ไหนพีเดเตอร์เอาล็อกขาพีเดเตอร์บอกกระโดดไม่ได้ช็อตนี้ใส่ใส่โอ้คิคิหนักมากสวย
Genocide.
ไป ขึ้นบ้านกันดีกว่าทุกคน
เฮ้ย Shadow ไม่ตายว่ะ
ไม่ตายก็บอกแล้วชาโดว์เบดเปิดตัวแดง
เออเมื่อกี้เพิ่งเห็น
เปิดตัวแดงทีนึงแบบว่าโหดจัด
โอ้
ไปเราดันบาแลกดีกว่าผม จี พี เอ็ม พันหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชม
อันนี้อันนี้ให้ดันได้เลยใช่ไหม
ดันได้แล้วเร็วๆรีบดันเพื่อนมันเกิด เร็ว อืออืออือ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อือ ยี่สิบนาทีก็นานพอแล้ว อือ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 
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ได้อยู่ได้บาแลกมาหนึ่ง อันนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นบาแลกนอกนะไม่นับนะ เข้าไปโชว์ศักยภาพโชว์ช่ำอยู่ช็อตนี้ผมวิสเลมาแล้วดัดไปหนึ่งทีแล้วใส่ผมแล้วดูดดูดคู่แล้วเรียบร้อยผมเก็บสองเก็บสองแล้วกาเซตเก็บสามผมคนเดียวก็เกินพอผมช็อตนี้อะไรเพื่อนอะไรแล้วตีบ้านมึงตีคนตีอ๋อตีชิ่ง โอ้ตกใจใช่ไหมนี่คือตีชิ่งใช่ไหม
โอ้โหใช่ใช่ใช่
โอ้เขาว่ามาตีบ้าน เฮ้ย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 ยังไงดี
A Legion barracks has been destroyed.
เอายังไงกับชีวิตและทรัพย์สินดีเอาโห ดูดใหญ่มาผมช็อตนี้ผมต้องใส่ใส่ดรไปไหนแล้วเพื่อนหนีเหรอหนีเหรอขอ
A Legion barracks has been destroyed.
ขอหนึ่งทีได้ไหมเอาเด็ มาดิครับผมยังไงโอ้โหดูพีเดครับผมขนาดไม่ทันได้แต่เนื้อต้องตัวอะไรเลยเพื่อนมาคาบอกแล้วมันพุ่งหนีมันโอ้ย เด็กมันไปไกลเด็กมันไปไกล <laughs> อยู่ตรงเนี้ยยาวๆต้น
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่มีชักเกนเฮด
โอ้โหเฮ้ยดูดใหญ่สู้ดูดใหญ่สู้มานี่มา มานานไหนหมดแล้วเพื่อนไม่ต้องมีแล้วชังกันเทสอ่ะสี่สิบวิก็ไม่ต้องมีแล้วล่ะมานี่มามานี่มาขอยิงชิ่งหน่อยเพื่อนขอยิงชิ่งหน่อย ชิงชับชิงชับนี่กูบ้านกูเฮ้ยต้นมึงเด็บบาแหลกดิเพื่อนมันเอาบาแหลกมึงแล้ว <laughs> โอ้ยเฮ้ยโหคุณผู้ชม เฮ้ยนี่มันเหิมเกินขนาดมันขึ้นบาแหลกเราขนาดนี้เลยเหรอได้ดิไม่รู้จักเราซะแล้วเรามันเกิดขนาดไหนฮะมานี่มานี่ไงนี่ไงแฮตทริกไปเด้แล้ว quad kill ไปเด้ช็อตนี้ยังไงเฮ้ยต้นมีว่ะขอเราเต็ดซื้อเกิดมาต้นไปขอเต็ดซื้อเกิดมามันดูด damage เราหรือเปล่าไม่ดูดไม่ดูดก็มานี่มาขอสักหนึ่งจัดหนักครับผมเจตนาเอาเรื่องอือแตกอือ รอดได้ไงวะโอ้โหแล้วดูสู้ไปเดียวอะไรพีเดเตอร์อาการเป็นยังไงล่ะอ๋อเจ้าฮะฮะอ๋อเจ้าอ๋อเจ้า โอ้ย ไม่ต้องคิวแล้วก็แล้วครับผมคอนเคินไม่ต้องฮะ อะไรเพื่อนอู้บึ้มบึ้มบึ้มอู้ยทีเดียวละลายเลยฮะคุณผู้ชมอะไรต่อเนื่องต่อเนื่องดิเฮ้ยแตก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 โอ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วโอ้โห รอดได้ยังไงวะอู้ดาบทองมาบอกคุณผู้ชมช็อตนี้ฮะอือหือสามสิบเก้าคิว โอ้ย
<laughs> อีกทีเขาบอกว่าเล็กบอกมึงเข้าบ่อใช่ไหม
ดีมากดีมากใช้ชื่อเสียงกูอาละวาดได้เต็มที่เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนมานาหมดนะ
ไปเดี๋ยวเราเอ่อตอนนี้ เรา ไปดันไม่ต้องดันแล้วมั้งคิวดีกว่าไป
เดี๋ยวขึ้นบ้านเดี๋ยวขึ้นบ้านรอกลับบ้านก่อนเอาเอาเลือดเอามานาก่อน
เออ
โอ้โหรู้สึก กูซื้อซื้อนี่ก็ได้ข้างปากก็ได้
พัน หนึ่งพัน จี พี เอ็ม นี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเกือบหนึ่งพันสองร้อยนะคุณผู้ชมแบบหนักหน่วงมากครับผม โอ้โห เดี๋ยวเราเอาไถไปด้านล่างไหมด้านล่างนะ ด้านล่างยังมีป้อมนอกให้เหลือนะครับผมคือเราไม่อยากจะ fight ด้านในมากเพราะว่ามันใกล้บ่อน้ำพุเขาเขาสามารถมาได้เมื่อไหร่ก็ได้นะ อะไรผิดอะไรแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยอะไรเพื่อนเอาแล้วนี่อะไรเนี่ยครับผมมาดิครับผมทีเดียวพอฮะยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆอุ้ยด็อกเตอร์มาหนีหนีพีเดอะไร นี่คือเราไม่สนใจด้านหลังเลยเหรอ เกินไป เอ้า อุ้ยอะไรของมึงเนี่ยต้นไปไหนเนี่ยเพื่อน
ไม่กูจะเอาพีเดด็อกเตอร์กูรอรอไม่ได้
อืม คือทุกตัวมันเจอที่บ่อไว้เพื่อนจริงๆ
เออมันอยู่ที่บ่ออยู่แล้วมันไปไหนไม่ได้หรอกนะ
ไม่มึงมึงนี่มาตรงนี้เลยเหรอมาตรงนี้เลยเหรอเอาเดมาเดดุมเดดุมเดก็ลุมมาเดครับผมช็อตนี้อะไรล่ะเพื่อนดูจงดูใหญ่ไม่ต้องเอาเอาดาบทองกูไปเลยเพื่อนดาบทองกูไปเลยเพื่อนเออมานี่มานี่ แม่ มาบาแลกหน่อยไปจบจบหน่อยไป อะไรเนี่ย แม่นึกว่าแรงเหรอเพื่อนอือหือ กลับบ้านไม่ถูกกลับบ้านไม่ถูกเลยช็อตนี้ขอ skill สองหนึ่งทีดิเพื่อนอือหือ skill สองทียิงชิ่งไปเด้ยิงชิ่งไปเด้มาต่อต่ออะไรแล้วครับผมนี่อะไรเนี่ย มึงไม่ con จริงๆแล้วเนี่ย คิวจนคอนอ่ะรู้จักปะรู้จักคิวจนคอนปะคิวจนคอนขนาดนั้นแม่งเอ้ย คิวจนคอนขนาดนี้มันก็ไม่คอนนะ บอกไหมว่ารบกวนละ
เฮ้ยกูไม่คอนว่ะอะไรวะ
รบกวนละ
นี่กูซัดจน แตกทั้งหมดแล้วเนี่ยแตกยันในน้ำแตกกันหมดแล้วเนี่ยป้อมเนี่ย
โอ้ สี่สิบหกคิวแล้วคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยว เรารอเขาเกิดต่อนะเฮ้ยเขาเกิดแล้วเว้ยชาโดเบตบอกว่ากูอยากลองของบ้างว่ะชาโดเบตบอกเอาชิบหายโอ้ย Predator ทีเดียวตายครับคุณผู้ชม อะไรล่ะเบเฮมอสไหนลองขอลองเลย
Legion
เกินไป Annihilation สามสี่รอบแล้วเนี่ย
ยังไม่คอนอีก
โอ้
ห้าสิบ
ห้าสิบคิวแล้วโอ้ย มานี่มามานี่มามาใกล้มามาใกล้นะมาแล้วเต้ไปไหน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 แล้วเราน่ะไปไหนโอ้ โอ้ยห้าสิบเอ็ดคิวแล้วคุณผู้ชมมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับผม อือหือ คือขนาด Predator เองนะครับผมที่ว่าเถื่อนๆถึกๆนะทีเดียวตายครับผม Predator ฮะ เฮ้ยต้นเขาเกิดบ่อแล้วเนี่ย ปล่อยเขาเหิมเกริมกับเราได้ยังไง
โอ้โห ให้ให้เขาเกิดทีเดียวไหมมันจะจะไม่ต่อเนื่อง
มาไหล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 ถ้าถ้าลุมเดี๋ยวเยอะนะ
โอเคโอเค
ตายนะ ต้องทีละตัวเพื่อน ปักวอดกับปักวอดก่อน อุ้ยอุ้ยมันลุมเพื่อนเราอุ้ยอุ้ยมันมันไปไกลแล้วต้นเดี๋ยวมันไปหายหายไปในแมปนะเพื่อน
โอ้โห กูวิ่งช้า
โอ้ยอะไรเนี่ยเอาด็อกเตอร์ยังไงเพื่อนด็อกเตอร์ทีเดียวพอครับผมช็อตนี้ฮะอะไรก็เซตเอาทางกลับบ้านเป็นยังไงล่ะ Predator ครับผมขอดูหน่อยดิแรงขนาดไหน Predator โอ้ Predator บอกโดนปลดอาวุธอือหือแฮตทริกอีกแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวคอร์เต็ดคอร์เต็ด
คอร์เต็ดเกิดครับผมช็อตนี้
โหวิ่งช้า
อือหือเดินมาแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่คอนจริงเหรอวะ
ไม่คอน
โอ้เดี๋ยวต้องให้ทีมกู
มา ใครก็ได้ประเทศไทยใครก็ได้อะไป <laughs> ผู้ชมคิดว่าเกมนี้จบลงกี่คิวครับอือหือ <laughs> ใครก็ได้อยากเป็นทาโร่ครับผมตอนนี้ <laughs> พีเดเตอร์ก็พีเดเตอร์ดิตอนนี้โอ้โหหนักจัดครับผมห้าสิบห้าคิวเข้าไปแล้วครับ ดูดิ อือหือ สำหรับคอนเทนต์คิวจนคอนของเราตอนนี้ครับผมซัดอยู่หน้าบ่ออีกแล้วครับผมไปอีกสองฮะกับ Annihilation ประมาณ สามสี่ รอบแล้วครับผมเกมนี้หกสิบคิว โอ้ ท้อมันก็ไม่คอนมันไม่คอนนักใช่ไหมไหนแล้วมองดิพี่ด็อกเตอร์ไปไหนเพื่อนดัดดัดดิดัดโอ้ไม่ดัด
เดี๋ยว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 เขาพุ่งไปทางอื่นได้เว้ย
เอาไม่หาย อ๋อ
มานาเขาเยอะไง เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านบ้านบ้าน
เฮ้ยเพิ่งตีบ้านนี่โอ้เฮ้ยเด็บเด็บเด็บออกกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนหกสิบคิวเพื่อนบอกขอหกสิบคิวหกสิบคิวได้ไหมหกสิบคิวได้ไหมโอ้ด็อกเตอร์บอกบินมาแล้วครับผมช็อตนี้โดนเฮกฮะแล้วนี่ไง โอ้ต้นกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนบอกเพื่อนกลับก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันแล้ว
อือหือหกสิบคิวเดี๋ยวเพื่อนหกสิบคิวไปห้าสิบเก้าแล้วอีกคิวเดียวกูแตกเออ โอ้ยชิบหายแล้วตัวโล่งๆครับผมช็อตนี้โล่งโจ้งแล้วก็น่าจะจบแล้วครับคุณผู้ชมครับ จี พี เอ็ม นะครับผมเออเกือบ พันสี่ร้อย นะฮะ พันสามร้อยเจ็ดสิบ กว่าเกือบ พันสี่ร้อย นะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็น่าจะมีความสุขกับคลิปนี้นะถ้าใครมีความสุขสนุกสนานก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมให้กับคลิปนี้นะ ห้าสิบเก้าคิวครับผมภารกิจไม่สำเร็จนะฮะแต่ก็เป็นอะไรที่เยอะมากๆครับผมสำหรับเกมนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมผมหวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมสำหรับวันนี้สูญสลายบ๊ายบาย